จังหวัดนครสวรรค์เลยตอนนี้เขามีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ประสบกับปัญหาเจ้าโควิด
อืม
สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนกันในพื้นที่ของอำเภอชุมแสงแล้วก็อำเภอท่าตะโกบรรยากาศความสุขจะเป็นอย่างไรนี่เลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับซึ่งทางด้านของนายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นประธานในการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับจัดขึ้นบรรยากาศตรงนี้ก็ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสงจำนวน หนึ่งร้อย ชุด
ค่ะ
โดยมีเมื่อสักครู่นี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นนั่งห่างๆกันนะครับก็จะเป็นผู้แทนจากชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็แพทย์ประจำตำบลเป็นผู้แทนเข้ารับมอบถุงยังชีพจากนั้นเลยในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยท่านผู้ว่าก็ได้มีการเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนนะครับกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าตะโกต่ออีกจำนวน
ค่ะ
ห้าสิบหก ชุดด้วยกันครับ
แล้วเขาก็บอกว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะได้มีการส่งมอบถุงยังชีพลงสู่พื้นที่แล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนเป็นต้นมาค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็มีความเดือดร้อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ เขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยมีการคัดกรองกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ที่จะได้มารับถุงยังชีพนะ
ครับ
เขาบอกว่าให้ได้รับการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยของจริงเลยเขาบอกว่าทั้ง สิบห้า อำเภอเนี่ยต้องครบทั้งสิบห้า
อืม
อำเภอค่ะ
ต้องครบอันนี้ท่านผู้ว่าบอกเลยนะครับแล้วก็มีการรับมอบไปซึ่งคุณผู้ชมเองหรือว่าใครที่อยู่ในพื้นที่รับชมข่าวสารกันอยู่เอ๊ะเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นหรือไม่ต้องบอกว่าอ่า
มีสิทธิ์ไหมเนาะ
มีสิทธิ์ไหมสามารถสอบถามได้เลยเพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้เห็นภาพไปแล้วว่ามีทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แพทย์ประจำตำบลเนี่ยมารับกันไปแต่ว่าอย่างที่บอกต้องเป็นคนที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ที่ชัดเจน
ใช่แล้วอย่าง
นะอยู่ในกลุ่ม
อย่าง อ่า อย่างแรกเลยคุณอย่างชั่วครัวเรือนตกเกณฑ์จปท.
ครับ อืมครับ
หรือครัวเรือนยากจนนะคะ หรือ
อืม
ในกลุ่มที่เขามีการทำมาค้าขาย หรือทำมาหากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ไม่มีที่ทำกินด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายเลยล่ะคุณนะ
ถูกต้อง เราก็ต้องช่วยกันไปนะคุณผู้ชมใครที่พอมีก็อยากที่จะให้แบ่งปัน